เดมเจอเราทุกท่านครับผมนายซีอุมนะครับที่พบกับเกม WarZ เซิร์ฟเถื่อนไทยนะฮะ โอเค ก็เป็นเกมที่ผมมาเล่นเล่นๆผมก็ไม่อยากจะซื้อของจริงหรอกเอาจริงๆก็ เห็นหลายๆเกม WarZ ก็เป็นแบบว่า เกมคล้าย DayZ นะฮะ คือถ้า DayZ อ่ะมันจะดูแบบยุ่งยากกว่านี้เยอะ อันนี้ WarZ คือแบบเหมือนตัดตอนต่างๆ ก็ยังโอเคหลายอย่างในเรื่องนึงนะฮะ ก็ WarZ เห็นคนถามว่าคุณ WarZ นี่หาคุณซึ่งคุณหาโหลดที่ไหนนะฮะ ผมก็ผมบอกแค่ว่าลอง search ดูก็กันนะฮะ มันมีเยอะมากๆ แล้วผมก็ไม่รู้จะหายังไง กลุ่มผมตอนนี้ก็พยายามจะล่อลวงให้มาเล่นกันนะฮะ ซึ่งแต่ละคนก็ กำลังเห็นบอกว่ากำลังโหลดนะฮะ ซึ่งตอนนี้โหลดมาแล้ว2วันนะฮะ มันยังไม่เล่นเลยนะฮะ <laughs> ผมก็บอกว่าโหลดตัวเต็มไฟล์ของมันอ่ะมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันต้องโหลดแบบทีละ part อ่ะ มันจะเร็วกว่ามาก เพราะว่า part ละ800เมกะไบต์ ไม่ใช่8ไม่ใช่100ไม่ใช่1กิก2กิกใน part เดียวกันนะฮะ มันจะเร็วกว่ามาก ถ้าเป็นกิกถ้าเป็น part ธรรมดา part เป็นเมกะไบต์ โอเค ตอนนี้ผมยังอยู่ในแคมป์ อะไรสักอย่างหนึ่งอยู่มั้งจำที่ผมจำได้ แล้วผมก็เตรียมตัวสู้ก่อนแป๊บนึงเพราะว่าตอนที่ผม save อยู่มันชอบมีซอมบี้เข้ามาจุนจ้านบ่อยๆนะฮะ มายังโล่งอยู่วะ กี่คนวะวันนี้19คน โอเค ผมต้องลงไปฟาร์มก่อนนะฮะที่ผมเลือกที่นี่เป็นที่มั่นนะฮะ เพราะว่าที่นี่สามารถฟาร์มได้นะฮะ แถมยังมีอาหารให้เหลือเฟือ แถมมีอาวุธให้ด้วย ผมเลยเลือกที่นี่เป็นที่มั่นไว้ก่อนนะฮะ แต่เสียดายอย่างเดียวของที่นี่ก็คือ ที่นี่ไม่มีอาหาร เอ้ย ที่นี่ไม่มี เงินให้เก็บนะฮะ มีแต่ปืน M16 เรามีแล้ว ที่ผมก็ฟาร์มได้สบายๆนะฮะ มีซอมบี้ให้ฆ่าเล่นๆด้วย นี่คือข้อเสียนะฮะ คือซอมบี้แถวๆนี้ไม่ค่อย drop เงินให้กิน ให้ drop เงินให้ใช้เลย ซึ่งคุณต้องไป ในเมืองมั้ง ถ้าคุณไปในเมืองอ่ะ มันจะมีเงินให้เก็บ ซึ่งในเมืองไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้าง ผมก็ขี้เกียจจะสู้ด้วย เนี่ยข้อเสียมัน ผมรู้สึกว่ามีคนเดินไปเดินมา ผมรู้สึกว่ามีคน เขาเรียกว่าอะไรวะ เก็บของที่นี่หมดแล้ว อ้าวน้ำ ผมรู้สึกว่าแถวนี้มีคนเอาของมาหมดแล้วเนี่ย ผมไม่ค่อยกลัวซอมบี้เท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้ผมก็มีอาวุธแล้วก็ กะเพราะว่าซอมบี้ไม่ค่อยมา ทีละ2ตัว3ตัวนะฮะมันจะมาแค่ทีละตัว2ตัวแค่นี้ แล้วแต่คนจะไปลากมันมากี่ตัวฮะน่ะ โอเค <coughs> ก็อย่างที่ผมบอกที่นี่มันเหมือนที่ฟาร์มผมเลยสบายๆนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมขอจัดการไอ้พวกซอมบี้ให้เสร็จไอ้นี่เสร็จก่อนนะฮะแล้วผมจะบอกว่าผมจะไปไหนต่อ อืมฮึอืมฮึ โอเคเพื่อนผมคนนั้นยังอยู่ปะวะไม่อยู่วะ ไวแมน แทบไม่ใช้แล้ว มีกี่ตัววะนี่เสียง2ตัวนะ สวัสดี หมดแล้วมั้ง โอเคคือสรุปมันต่อ คนเยอะๆแถวนี้ยิ่งอันตรายนะฮะไม่คิด โอเคเรามาวางแผนกันก่อนเลยว่าเราไปไหนต่อกันดีนะฮะเฮ้ยจริงผมพยายามจะไปยัง เนี่ยฮะไปยัง safe zone เพราะเราหรือเปล่าว่าเพราะว่าผมมีของที่ต้องไปเก็บหน่อย ซึ่งเราต้องผ่านเราต้องเดินย้อนกลับมาแล้วก็เดินทางกระจัดมาทาง Whitestone Mountain แล้วก็เดินเข้านี่ไปเลย แต่ว่าปัญหาอยู่ที่ว่า ถ้าเราคือตัวเนี้ยถ้าคิดโดยรวมอะตัวนี้ใกล้สุดนะเราอะถ้าเราไปทางเนี้ยคือตัวนี้จะเป็นฟาร์ม จะมีแคมป์อันนี้ของที่ผมอยู่แคมป์ซีเตอร์มั้งแล้วก็ จะมี Echo Compound แล้วก็ Small View ซึ่งผม Small View ผมคิดว่าแม่งคน มันต้องมีคนอยู่แน่นอน หาด Non Military ผมที่อยู่ที่ ครั้งแรกสุดที่ผมลงมาก็คือลงตรงนี้เลย แล้วตอนนี้ก็เจอโดนพวก bandit ยิงตายห่า โอเคงั้นเราก็ กลับไปจุด safe zone ก่อนนะฮะแต่ว่าเห็นบอกว่าจุด safe zone ของพวกนั้น มันยังไงอะแม่งมีพวก bandit อยู่เยอะ ทีนี้ก็ต้องถามว่า ทีนี้เราก็ต้องถามว่า เราจะไปยังไงดี เขาบอกได้ไปเป็น ชูฟาร์มเหรอ ดู inventory เราก็มีปืน ก็กระไรอยู่นะ โอเค เสียงอะไรวะ โอเค เราถือเพนนี้ไว้ก่อนกัน <laughs> กันไว้ก่อน เขาจะสงสารเราเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่น่าสงสารอะไรหรอกมีทั้งชุดเกราะเอ่ยทั้งหน้ากากเอ่ย ได้ยินเสียงปืนเมื่อไหร่อะคือคุณวิ่งเลยนะฮะ อันนี้ตามจริงผมจะไปชูฟาร์มก่อนแล้วค่อยเดินย้อนกลับไปแล้วกันนะฮะ เพราะว่า ไม่รู้ตรงนั้นมันมีอะไรบ้างอะ โอเค วิ่งกัน ท้ายที่สุดเข้าป่าเหอะ หรือว่าเข้าป่าแล้วมันยิ่งไม่ดีเลย คือสิ่งที่ผมกลัวตอนนี้คือหนึ่งไม่กลัวผมไม่กลัวซอมบี้นะ ผมกลัวเดียวคือ bandit bandit เลย ตัวดี bandit ไอพวก bandit ทั้งหลายแหละ ยิ่ง bandit ยิ่งผมของก็เยอะด้วย ถือ painkiller ไว้ก่อนกัน ตอนนี้มีคนเล่น 19 คนนะฮะ ในเซิร์ฟเวอร์นี้ 19 คน ก็ยังเยอะอยู่นะ เอาจริงๆ ใกล้ถึงชูฟาร์มละ ไปเถอะ ทางฟาร์มน่าจะมีของให้เราเก็บอะไรบ้างนะ เดินไปก็ผมก็เดินย้อนกลับมาแล้วก็ตั้งหลักปักฐานตรงนี้เป็นที่เดิมเป็นจุดมั่นที่เดิมนะฮะ ไอ้จริงผมก็บอกเพื่อนเราว่า ถ้าเจอผมก็เจอที่แคมป์สปรินเตอร์นะครับ ไม่ใช่แคมป์สลิเตอร์ <laughs> โอเคแคมป์สปรินเตอร์ นี่ผมก็บอกเพื่อนไว้แล้ว โอเค ตอนจากที่ผมใจดีไปแล้ว2คนนะฮะ ก็อีกคนนึงก็ไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ไหนแล้ว เขาก็บอกให้เฟซผมทักที่เฟซผม ซึ่งผมเลยบอกว่าเฟซผมเนี่ยคือเฟซใน clan นะฮะ ไม่ใช่เฟซจริง เฟซ ไอ้ที่เราคุยกัน ที่เราธรรมดา เฟซธรรมดากัน โอเค ก็อยากให้เขาทักทายที่เฟซธรรมดา เอ้ย ที่เฟซ clan มากกว่า ส่วนใหญ่เซิร์ฟเวอร์นี้น่าจะเป็นคนไทยเล่นกันนะฮะ น่าจะคุยรู้เรื่องกัน น่าจะคุยกันรู้เรื่องมากกว่า แต่ที่ผมบอกคือเซิร์ฟเถื่อนเนี่ยค่อนข้าง drop ของค่อนข้างจะ drop ดีมากๆคือเขา drop เร็วมากๆนะฮะ แต่ข้อเสียของมันก็คือ <laughs> มันก็คือเซิร์ฟเถื่อน โอเคเราถึงชูฟาร์มแล้ว โอเค เราถึงชูฟาร์มแล้วคงไม่มีใครอยู่ในนั้นนะ คือผม ถ้าทฤษฎีผมนะ ผมคิดว่าไอ้พวกที่อยู่รอบๆเนี่ยไม่อยู่ตามเมืองก็อยู่ตามพวกตรงเนี้ย อยู่บริเวณแถว small view พวกของดีๆ drop ดีๆอ่ะหรือก็อยู่แถวแถวแคนยอนเลย อย่างมากสุดถ้าผมจะเอ๋เจ้านี่ก็ ไม่มีใครอยู่หรอวะ เล่นไปแล้วเสียวไปนะฮะ เพราะว่าผมก็กังวลเรื่อง bandit อะไม่ได้กังวลเรื่องซอมบี้เลย ซอมบี้ถึงตีแรง แต่ bandit เรายิงตายหานะฮะ โอเค โล่งว่ะ ถือปืนไว้ก่อนกัน ตะกี้เป็นรถหนาวใช่ไหม กูข้ามได้ไงวะ อ๋อโอเค painkiller น้ำ1 ลิตร อะไรวะเนี่ย นี่น่าจะเป็นเจ้าของฟาร์มนะฮะ เนี่ยเห็นไหมน้ำ drop แล้วอะ drop 5 อันละ เก็บไว้ก่อนอ่ะ too much weight โอ้ยช่างแม่ง ก็ว่างไปเราวิ่งช้าลงวะ ไม่ค่อยมีของเลยแถวนี้เลยนะ เราเดี๋ยวลองดูในโรงฟาร์มกัน หน้าตาเหี้ยอยู่นะมึง ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะ อ๋อ วัว ว้าว มีไม้เบสบอลด้วยอ่ะ นี่อะไรวะ 9 มม เบสเอ็น ไซกะ ไซกะ ไซกะที่ลูกซองใช่ไหม โน้ต Day one we were effort in our home today โอเค เหมือนไอ้พวกโน้ตพวกนี้มันเหมือนแบบเหมือนมันแบบเป็นเรื่องราวอ่ะ เออ โอเค เราไป <coughs> ทีนี้เราจะถามว่าเราจะไป Echo Compound เลยหรือว่าไป Smallville ดี เออ โอเค เดี๋ยวเราไป Smallville กันเลยแล้วก็เลยกันนะฮะ น่าจะมีของอะไรที่เราเก็บเยอะอยู่ เรามีของอะไรบ้างวันเนี้ย9 มม วาย นี่ผมเก็บพวกนี้เอาไว้ทำอะไรวะเนี่ย เยอะแยะมากมาย 19 กิโลวะ นี่ขนาดเหล็กแบ็คแพ็คแล้วนะ เอาไงดีวะ กินสักอย่างแล้วกัน เต็ม น้ำ1 ลิตรก็ใช้ได้ เออ ลุกขึ้นมา ผมชอบขวานนี่นะ มันรุนแรงดี ต่อไปเราไป Smallville กันนะ ผมว่าคงไม่เจออะไรนะ ถ้าเจออะไรผมก็ว่าวิ่งอะ ซอมบี้ผมไม่กลัว bandit ผมกลัวเพราะ bandit อะแม่งไม่มาคนเดียวแน่นอน <laughs> ที่ผมไม่ได้บอกว่าผมอยู่เซิร์ฟเวอร์ไหนอะเพราะว่ากลัวนะฮะ กันไว้ก่อนนะฮะ เผื่อเผอิญว่าผมบอกว่าผมอยู่เซิร์ฟเวอร์ XX แล้วเผอิญว่า พวกคุณก็รีบตามหาผม แล้วก็เผอิญว่าเจอผมเกิดแล้วหลอกผมเกิดมาเจอพวกคุณเล็งจ่อปืนที่หน้าผมหน้าหัวผมก็ตาย <laughs> อะไรผมนี่คือสิ่งที่ผมกลัวฮะผมเลยไม่บอกว่าผมอยู่เซิร์ฟเวอร์ไหนนะฮะ แต่ผมแค่บอกแค่ว่าผมอยู่ private server นะฮะ อันนี้ใครได้ช่วยตอบผมทีว่าระหว่าง Official Server กับ Private Server มันต่างยังไงอะฮะ ช่วยเป็นคำถามของคุณด้วย ผมไม่รู้ว่าจริงว่ามันต่างไงสองกับสลับสองเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะ จะเอ๋ ตอนนี้เพิ่ม23คนแล้วว่ะ <laughs> 23คนแล้วว่ะ เปลี่ยนปืนก่อนกัน มันอยู่แถบมันอยู่สมอลวิวจริงๆสองคนราวๆสองคน ผมคิดถูกป่ะ เฮ้ยอยู่นู่น ถอยดีกว่าแม่งเห็นเราแล้วถอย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  โอ้ อ้าย จนได้ <laughs> ไม่น่าพลาดเลย You have received chapter code 6เออเอาเหอะไม่ละ พลาดไปละ